ดูเขาเล่นกัน ดูเขาเล่นกัน เด็กๆกำลังดื้อเลย กำลังดื้อเลย กำลังดื้อ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กินอิ่ม กินอิ่มแล้วทั้งข้าวทั้งนม เสร็จแล้วก็เล่นทีนี้เล่นกัน อีกหน่อยก็ได้เวลานอน ก็จะนอนกองกันเอเล่อยู่นี่แหละ นะ กินอิ่มกันแล้ว แล้วก็เล่นกันได้เวลาเล่น แน่แน่แต่ละตัว แต่ละตัว อืม ได้เวลาเล่นนะ ได้เวลาเล่น เล่นแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน เขาไม่ทะเลาะกันแล้วนะ เขาหยอกกันเล่นกัน ก็มีแรงบ้างนู่น สองตัวอยู่ข้างในนู่น นี่ นี่ สองตัวนี้ก็เล่นกัน เล่นกันแรงนะ หน้าก็เป็นแผล เนี่ย เนี่ย พี่ใหญ่เนี่ย พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ก็เล่นแรง นู่น นอน นอน นอนแล้ว เริ่มนอนแล้วนะน่ะ เริ่มนอนแล้ว หืม หืม ไหนดู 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 เฮ้ย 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 แน่ อ่ะ อ่ะ มีขี้เล่นด้วย มีขี้เล่นด้วย อะ ฮะ ฮะ ไหน อืม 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 เล่นกันไม่หยุด เล่นกันไม่หยุด ดู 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 หน้าน้องเป็นแผล หน้าน้องเป็นแผล โอ้ย กัดแรง โอ้ย โอ้ย รักแรง รักกันแรงนะนี่ รักกันแรง หึ ดู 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 เรารักกัน เรารักกัน รักกันแรงหลาย โอ้ย อย่ารักกันแรงหลาย หน้าเป็นแผล นะ นะ ดู ดูตัวนั้น ดิ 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 อยู่ข้างในเขาน่ะ อืม เอาเล่น เล่น เอาเล่น เล่นเสร็จแล้วก็นอน เดี๋ยวได้เวลานอน